สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมลองสองแปดเก้าจะพามาดูรถตู้หลังคาสูง ปีศูนย์ห้านะครับคันนี้เครื่องยนต์ ดีเซล สองจุดห้า เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้มาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้เรา จัดทรงภายในใหม่นะครับ คันนี้ปีศูนย์ห้านะครับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่าเราไปดูกันว่า สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นั้นภายใน ห้องโดยสารจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ นี่ครับ อ่านี่กำลัง กำลัง built-in อยู่นะครับภายในยัง ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะแต่ว่าคนขายใจร้อน <laughs> คนขายอยากขายแล้วนะครับอยากโชว์ <laughs> นี่ครับ ภายในเป็น วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ดูดีเลยทีเดียวนะครับนี่ ภายในเรียกว่าเจ้าของเดิมจัดมาเป็นแสนนะครับนี่เป็นอ่างครับผม ตอนนี้จะเป็นเบาะเก้าที่นั่งนะครับ นี่ครับ เดิมจะเป็นเบาะสีแดงนะครับเราถอดเบาะสีแดงลงแล้วครับนู่นอยู่นู่น เปลี่ยนเป็นเบาะตอนนี้ช่างไทยกำลัง เก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียดอยู่เนาะ
ครับผม
จักเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย
ก็ เก้าสิบแล้วครับ
เก้า เก้าสิบแปดแล้วมั้งเนาะ
ครับเสร็จเสร็จเสร็จวันนี้แหละครับ
เหลือเก็บ เหลือ เหลือสองชิ้นนี่
แล้วใส่คอนโซล
ช่างช่างไทยไม่รู้ว่ากลัวโควิดหรือกลัวฝุ่นนะยังเป็นไอ้โม่งอยู่ <laughs> เออนะครับนี่กำลัง ดูภายในนะครับ เราเปลี่ยนเบาะแดงลงนะครับแล้วก็ใส่เบาะเป็นสีครีมและปูพื้นใหม่นะครับนี่ครับ หุ้มหนังใหม่ นะครับ สวยใสดูดีงามกว่าเดิมครับ จัดทรงให้ใหม่นะครับนี่หุ้ม หุ้มหลังหุ้มฝาท้ายให้ใหม่ ปูพื้นใหม่หุ้มแผงข้างใหม่นะครับนี่ เป็นลามิเนตนะครับคันนี้หุ้ม ปูพื้นให้เป็นลามิเนตนะครับ ของเดิมมัน ซีดๆนะครับก็เลย ให้ช่างไทย ปูพื้นให้ใหม่หุ้มหนังใหม่นะครับอ่าเนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับ สามเก้าเก้านะครับ คันนี้ราคานี้ไม่เจ็บนะครับแต่จบแน่นอนนะครับดูภายในก่อนครับเต็มลำเลยครับ นี่ครับบอดี้สวยบอดี้บางนะครับ นี่ครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้ขอขายเงินสดนะครับท่านผู้ชม ขอขายเป็นเงินสดนะครับท่าน เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ นะครับใครที่สะดวก เงินสดนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับคันนี้ สำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกเงินสดเดี๋ยวเราจะเอาคันที่จัดไฟแนนซ์ให้ ดาวน้อยๆผ่อนยาวๆให้นะครับ สำหรับคันนี้ก็ เป็นปีศูนย์ห้านะครับสามเก้าเก้านะครับ นะครับ ทะเบียนเราจะเป็นเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพแล้วนะครับย้ายมากรุงเทพแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะเปลี่ยนทะเบียนเป็นกรุงเทพนะครับ สนอกสนใจโทรเลยครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด สอง เก้า สอง แปดนะครับรถเราจอดขายอยู่ที่ตลาดรถยนต์บางบัวทองสองแปดเก้าถนนสี่สิบ เส้นสุพรรณนะครับอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ โทรเลยครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด สอง เก้า สอง แปดนะครับ หรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์นี้นะครับ ติดต่อผมโดยตรงเลยนะครับ ลองสองแปดเก้านะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ เรื่องรถตู้มือสองไว้ใจลองสองแปดเก้าได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย